ผิดพลาดเพราะตอน 4021 ดอกด้วยอีกลูกหนึ่ง
วนหันไปยิ้มให้กล้องเลย
เพราะว่าตอนพลอยออกมารีวิวอ่ะมันเหลืออยู่ลูกหนึ่งแล้วมันมีลูกค้าถามอยู่แต่ไม่รู้เขา say yes หรือยัง
อีกเส้นหนึ่งครับ
นะคะไม่แน่ใจว่าลูกค้าเขา say yes ไปหรือยังมันเหลือรุ่น45กิโลค่ะคอเต่าไหมพรมผ้ายืดมีเปิดรีวิวไหมวันนี้ยังเลยค่ะพี่ถ้าให้พลอยแนะนำรุ่นผ้ายืดนะป้าย KWE เลยลุ้น Heattech ได้โคตรเยอะ ตัวนี้หนูมีลูกค้าประจำอยู่เชียงใหม่รับตลอดตัดทีละ30 30 30แม่เอาเต็มขึ้นคันรถไปเชียงใหม่เลยยิงยาวไปเปิดคัดพวก Heattech พวกอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าของ Uniqlo ทำราคาได้เลย
โอ้พี่พลอย พี่พลอยดูสีดิ
พี่
สวยมากเลย
คาร์ดิแกนบางนะถ้าพี่สาวไม่ worry เรื่องแบรนด์อยากได้สีสวยๆผ้าใหม่ๆพลอยแนะนำ2ป้ายคือเลสกับบูแนะนำ2ตัวนี้นะคะคิงก็เล่นได้นะคิงก็สวยสีสดเหมือนกันถ้าแพนด้าพลอยแจ้งก่อนเขาเป็นงานรวมวัยแม่อาจจะมีสีเข้มด้วยขอคนรับได้ป้ายแพนด้าก็มีสีเข้มมีทรงขอบเหมือนกันลูกค้าส่วนงานญี่ปุ่นอาจจะมีติดตัวยาวแต่มีแบรนด์โคตรเยอะแล้วแต่ลูกค้าชอบสไตล์ไหน F รอ F สไตล์นั้นิ
อุ้ยดูส
เนี่ย
ด้านหลังคืออะไรคะคุณพลอย
ข้างหลังพี่สุดารัตน์ใช่ไหมพี่สุดารัตน์สวัสดีค่ะข้างหลังเป็นงานสเวตเตอร์ไหมพรมค่ะพี่ของป้ายบูกระสอบน้ำเงินเหมือนกัน
ครับ
รุ่นพรีเมียมตัวที่ปักหมุดข้างบนเลย 3,990 นะคะแต่ถ้ารุ่นนี้ คือคาร์ดิแกนบาง feel นี้ลูกค้าแป๊บหนึ่งนะมันเป็นทรงขอบวัยรุ่นน่ะทรงขอบวัยรุ่นยังไม่ได้ตีฟูยังไม่ได้อะไรเลยมันเลยอาจจะดูแบบตัวแค่นี้ <laughs> งานไส้ไก่หรือเปล่ามันยังไม่ได้ตีฟูนะแม่นะ
อุ้ยไหมพรมมันยืดนะแม่มันใส่ได้แบบ
อัดมา ใช่
free size เด้อ
พลอยให้ดูสีสันนะพี่เน้น
อืม
อุ้ย
สีสันเน้นผ้าใหม่
ตัวสีชมพูเมื่อกี้
คาร์ดิแกนบางแบบนี้โอ๊ยแป๊บหนึ่งเห็นป้าชมพูไหนเอาชมพูไหน
พี่พลอย เนี่ย
เอาชมพูไหน
น่ารักอ่ะ
สวยไหมแนะนำเล่นได้ red blue ถ้าชอบสไตล์แบบสีสันสีสันอย่างนี้นะคะลูกค้าเน้นทรงวัยรุ่นน่ะทรงวัยรุ่นทรงวัยรุ่นน่ะเน้นสองป้ายนี้ลูกค้าถ้าเป็นแพนด้าก็จะเป็นรวมวัยถ้าเป็นยิบแต่ว่ารวมวัยก็จะมีติดขอบบ้างอะไรบ้างไม่ค่อยติดตัวยาวลูกค้า
อุ๊ย อันนี้ฝ่อมาก
นะคะ ไหนเหล่า
เป็นซิปรูดอย่างนี้ได้
รูดอุ้ยรูดอุ้ย
เนี่ยฝ่อปะ
เซ็กซี่แก
เนี่ย
เซ็กซี่ใส่เป็นสายฝอรูดแค่นี้
เออ
2,300 บาทพี่จ๋าได้อยู่ประมาณน่าจะเกิน200พี่ว่า น่าจะเกินอยู่ประมาณน่าจะได้ประมาณ250ถึงน่าจะถึง300ด้วยซ้ำพี่เพราะว่าผ้ามันไม่หนาผ้ามันไม่หนาแกนึกถึงไอ้นี่ดิ เสื้อกั๊กอะยังได้ตั้ง150ตัวรุ่นเนี้ยบางกว่ากันตั้งเยอะน่าจะอยู่
อืม
อุ้ย
ประมาณแบบ 200 กว่าเลยพี่
เมื่อกี้ ชมพูเข้มชมพูอ่อนม่วง
ดูสีม่วง ม่วงแล้วเดี๋ยวตัดด้วยส้ม
เฮ้ยเนี่ยน่ารักมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวตัดด้วยส้มเนี่ยเป็นรุ่นบางประมาณนี้ถ้าเกิดเอาหนากว่านี้จะเรียกหนาปานกลางนะคะพี่รุ่นหนาปานกลางจะมีไลฟ์เมื่อเช้านี้ 3,990 รุ่นพรีเมียม สวยๆเลย นี่แนะนำเอาลูกรีวิวรหัส CF พี่สาวใครเอาลูกนี้พิมพ์จอจาน10นะคะ
เนี่ยพี่จ๋าดูพี่จ๋าดูสิ
พิมพ์ พี่จะ ดูสีแล้วได้คือดูทรงพิมพ์จอจาน10ได้เลยค่ะพี่ก้อนรีวิวนะคะก้อนรีวิวจอจาน10ได้เลยเอาก้อนใหม่จอจาน11นะคะ
ดิ ครับ
2,300 พี่ค่าส่งประมาณ 200-300 บาทแล้วแต่พื้นที่เนาะ
ค่ะ
นะคะ
เยอะมาก
เยอะเยอะลูกหนึ่งอะ ลูกค้า
ว้า
รีวิวไปแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะพี่
วขอบคุณนะคะ
เอาก้อนใหม่จอจาน11นะ เอาก้อนใหม่จอจาน11เนี่ยลูกค้า สีโคตรสดสีสดมากไหมพรมบูอ่ะไหมพรมสะอาดใครอยากได้พะลองก็ A63 เลยเนี่ยตัวดังเลยนะตัวดังๆของบูนะแม่ L72 สเวตเตอร์ไหมพรมที่แขวนข้างหลัง่
ใช
นะคะ เสื้อคลุมไหมพรมผ่าหน้า LW20 เมื่อเช้านี้เปิดไลฟ์ไปก็สวยนะคะลูกค้าแล้วก็รุ่นนี้โอ้โหยิ่งสวยสวยเลย
นี่
เนี่ยมันจะมีเนื้อประมาณนี้ด้วยมีเนื้อบางๆประมาณนี้ปนด้วยแต่ไม่เยอะค่ะส่วนใหญ่จะเป็น feel เนี่ยผ้าล่อง feel ผ้าล่องแม่สวย สีโคตรจ้าบ สีโคตรจ้าบเลย ลูกค้าคืออยากให้เปิดไหมพรมผ่าหน้าแบบเยอะมากอุ้ยนี่ H&M ค่ะ H&M กลับต้องกลับด้านนะหนูกลับด้านให้พี่หน่อย
H&M
สีโทนดำก็มีนะอุ้ยแต่อันนี้มันจะเก๋มันจะเก๋มันเป็นคอปก แป๊บหนึ่งเป็นคอปกแบบนี้ เป็นคอปกแบบนี้อุ้ยน่ารัก รับลูกใหม่จอ11ค่ะพี่นะคะเปิดคาร์ดิแกนหนา ลูกค้าอยากให้เปิดคาร์ดิแกนหนาแบบหนาแน่นมากหนาแน่นมากใครอยากดูคาร์ดิแกนหนาขอดัน5สัก10คนได้ไหม ขอดัน5สัก10คนได้ไหมแม่5คน10คนก็ได้
อุ้ย
ขอ sound check ก่อนใครอยากดูเดี๋ยวหมูไปเบิกมาให้อีก
ดู detail กระดุมตัวนี้ดิ
โอ้โห
น่ารักมากเลยอ่ะ
มาซูมกระดุมให้ดูนะความวัยรุ่นลาลายใดๆขอบคุณครับอันนี้ H&M นี่สีแดง
นี่
เนี่ยแล้วทรง crop มันเยอะมากสังเกตปะทรงตัวสั้นตัว
ใช
crop
่
วัยรุ่นใส่คลุม
คือมัน
วัยรุ่นใส่คลุมแม่
ไปได้ต่อหมดเลยอ่ะ
ขอยัดนะขอยัดโกยไปเรื่อยๆแม่งเยอะมาก
โอ้ยเนี่ยดูดิ สวยอ่ะ
ดู สีแดงคือแดงส้มคือส้มพี่สาวถ้าใครชอบอะรุ่นแดงๆแบบนี้นะสีแบบนี้ป้ายบูจ้ะป้ายบูเลย คุยแล้วดูทรงขอบอีกแล้ว ทรงขอบอีกแล้วอะพี่คัดได้เยอะ 2,300 นะคะอุ้ยลูกค้าดัน5มารัวมาก ลูกค้าดัน5มารัวมาก1 2 3 4 5โอ้โห
แก๊ปครับ
ทำยังไงดีไปเบิกให้พี่หน่อยไปใจอ่อนเห็นไหมใจอ่อน ทรายอ่อนอยากดูว่าเอาให้ดูอีกบู LW20 มา พี่แต่หนูเหลืออยู่แค่20ลูกสุดท้ายแล้วนะ ลูกค้า เหลือ20ลูกสุดท้ายแล้วถ้าวันนี้ได้ดูรีวิวแล้วรีบไป F เลยแม่เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมดอุ้ยเนี่ยเห็นป้า feel เกาหลีวัยรุ่นนี่เขาจะเป็นแบบอย่างนี้
อ๋อ
ตัวขอบแบบใส่คุม น่ารัก
แขนนิดหน่อย
อืม
ปิดแขนนิดนึง
อุ้ยเนี่ยเหมือนอันต้นต้นไลท์ต้นต้นกระสอบอะเนี่ย
ไอชมพูนั้นไง ชมพูไหนอะนั่นน่ะนั่นน่ะนี้เป็น
เออ
โกยโกรยโกรย
อีกเฉดหนึ่งคนละสีนะเนี่ย เนี่ยน่ารักลูกค้า
เขามาทุกสีจริงๆว่ะ
น่ารักเนาะ ผ้าโคตรใหม่เลยพี่ดูดิ
น่ารักค่ะ
สีแดงคือน่ารักใส่คลุมกับเสื้อใส่เดี่ยววัยรุ่นคือชอบเลย โอ้โหแล้วดูปึกสีนี้ตรงนี้นะพี่
อุ้ย
ปึกสีแบบพาสเทลมากพาสเทลเกินตรงเนี้ย
จริง
แล้วตอนแรกคือแบบเหลืองเขียวแดงนี่แบบสด
สนั่นอะสีแบบสนั่นเกิน
โอ้โห สวยมาก
สวย
อันนี้ไม่ติดตัวยาวนะคะลูกค้า รุ่นนี้จะไม่ติดตัวยาวใครกลัวได้ตัวยาวไม่ต้องกลัวเลยป้ายบูป้ายคิงป้ายเรดไม่ติดตัวยาวค่ะนะแพนด้ามีปรับไปนิดหน่อยแต่ถ้าติดตัวยาวเยอะจะเป็นงานญี่ปุ่น นะคะลูกค้า น้องแพรรี่ไม่เอาแพรรี่ ไม่เอาแพรรี่ขอโทษน้องพาแว นะคะวันนี้
ไม่เอาแฮร์รี่
code name น้องพาแวนะน้องพาแวเดี๋ยวให้น้องพาแวโชว์บนราวให้ดู
โอ้พี่พลอยดูสีดิ ดูสีเขาดิ
แกแล้วคือในกระสอบอะสีอีกเพียบอะพี่ใครแบบไม่ชอบติดดำอะไม่ต้องเอา ไม่ชอบติดดำห้ามเอางานญี่ปุ่นนะ
อืม
ชอบติดสีสีมาเอางานจีนแม่จีนหรือเกาหลีก็ได้แต่เกาหลีจะติดแขนสั้น ปนด้วยนะคะ
สวยอ่ะ
2,300 จบเจ้าไม่เล้าหรือ
2,300 เออเอาเลย
สอบเดียวแบบ ถูกใจ 2,300 นะคะจอจาน11นะคะรหัส CF
Yes sir yes sir
ระหว่างรอใหม่โพอุ้ยมาพอดีมาไวเวอร์ เหมือนอยู่ใกล้เคียง
มาไวเหมือนดีดนิ้ว
ป๊อก
เออ
มาไวเหมือนดีดนิ้วแบบป๊อก magic เวอร์
หนูใส่ตัวนี้ได้ เชื่อปะแต่หนู
เชื่อ